ห้า แนวปฏิบัติหากพบเห็นการกระทำที่ไม่เป็นไปตามจรรยาบรรณของบริษัท ห้าจุดหนึ่ง หากพบเห็นการกระทำที่ไม่เป็นไปตามจรรยาบรรณของบริษัท ทุจริตต่อหน้าที่ ผิดกฎหมาย ให้ร้องเรียนต่อประธานเจ้าหน้าที่บริหาร หรือประธานกรรมการตรวจสอบของบริษัท โดยไม่ต้องกลัวถูกดำเนินการทางวินัย นางสาวบีได้พบเห็นนายเอนำสินค้าที่ใกล้หมดอายุไปแอบกินหลังร้าน นางสาวบีซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานไม่ได้อธิบายให้นายเอทราบว่าการกระทำดังกล่าวไม่ถูกต้อง อีกทั้งไม่ได้รายงานต่อผู้บังคับบัญชาให้ทราบ แต่กลับถ่ายรูปและคลิปวิดีโอไปแชร์ใน ติ๊กต็อก ของตน จนมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก การกระทำดังกล่าวของนางสาวบีถูกต้องตามหลักจรรยาบรรณองค์กรหรือไม่ ไม่ถูกต้อง พนักงานควรเตือนเพื่อนร่วมงานถึงการกระทำที่ไม่ถูกต้อง และควรแจ้งเรื่องนี้ให้กับผู้บังคับบัญชาทราบ เพื่อตักเตือนไม่ให้กระทำความผิดทางวินัย อันจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีต่อพนักงานท่านอื่น